สวัสดีครับผู้ชมติดตามนะครับ เพื่อนๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มดูลายมือฟรีโหราศาสตร์นะครับคลิปนี้ก็ ต่อเนื่องจากการที่ไลฟ์สดเมื่อกี้ครับซึ่งมีปัญหาด้านสัญญาณนะผมก็เลยตัดออกมาทำเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอส่งดีกว่าน่าจะง่ายกว่านะ ซึ่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับระบบเฟซบุ๊กนะ ทีนี้นะครับลายมือนี้ไปแบบรวดเร็วเลยที่เห็นนะครับลายมือนี้เขามีคำถามมานะครับเดี๋ยวอาจจะไปทำคลิปยาวเกินไปนะ ลายมือนี้เพราะว่าเขาบอกว่าอายุเนี้ยนะครับตอนนี้เจ้าของลายมืออายุสามสิบสามนะครับ อายุตอนนี้สามสิบสามย่างสามสิบสี่นะอายุอายุสามสิบสามย่างสามสิบสี่นะครับตอนนี้นะจุดอายุของเขานะครับ ฉะนั้น ก็ระบบเมทริกนะครับเราจะต้องมีการวัดนะว่าอายุเวลาเขาถามมาว่า ขณะนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับฉะนั้นลายมือต้องบอกก่อนนะว่าหนึ่งข้อดีในการดูลายมือนะครับผมจะพูดตรงนี้ก่อนนะ หนึ่งการดูลายมือไม่ว่าจะเป็นหมอดูรุ่นใหม่หรือต่างๆนะครับกำลังฝึกดูหรือใครก็ตามที่สนใจอยู่นะครับฉะนั้นการดูลายมือก็คือเราจะดูกันทั่วมือ การดูทั่วมือเขาเรียกว่าเป็นการดูแบบชะตาชีวิตโดยรวมนะครับก็คือชะตาของเราจะมีความลำบาก มีความสบายหรือว่าเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆนะครับเขาเรียกว่าชะตาชีวิตนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาครับเมื่อมีชะตาชีวิตเราก็ต้องมารู้ว่าแต่ละปีของเขาเนี่ยบางทีสมมติว่าบอกว่าลายมือบางคนเนี่ยลำบากนะครับเป็นลายมือที่ลำบากแต่บางครั้งนะครับพอลายมือที่ลำบากมันก็มีช่วงดีของมันได้เช่นกันฉะนั้นคนเราก็เลยมีว่าดวงมันขึ้นดวงมันลงได้เช่นกันนั่นเองนะครับนะก็เลยกล่าวว่าลายมือจะต้องดูชะตาชีวิตโดยรวม ชะตาหมายถึงว่าชีวิตของคุณนะชะตาจะต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณจะลำบากหรือเหน็ดเหนื่อยเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนั้นนะ ส่วนต่อมาครับอันที่สองคือช่วงอายุใดตรงไหนบ้างที่มีความดี นะโอเคนะครับเอาละ ฉะนั้นในมือซ้ายนะครับจะกำหนดไปเรื่องของครอบครัวต่างๆธุรกิจของเขาเองนะครับครอบครัวต่างๆหรือธุรกิจของเขาเองลายมือนี้เป็นมือลายมือผู้หญิงนะครับ ฉะนั้นลายมือนี้ข้อเด่นมันอยู่ที่เส้นชีวิตนะครับเนี่ยเส้นชีวิตครับถึงจะเป็นขาดตรงท่อนตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับการเคลื่อนไหวเรื่องของการอาจจะมีเรื่องของความใจร้อนอยากเห็นผลให้ไวนะครับเมื่อมีความอดทนอดกลั้นน้อยบางทีจะทำอะไรก็ตามถ้ายังไม่ร่ำไม่รวยมันก็อยากจะขยับตัวนะครับแล้วก็ขยับขยับตัวให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นเส้นที่มันขาดมันเลยกลายว่าเป็นคนที่นะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า อยากทำอะไรนะครับเวลามันยังไม่เห็นผลมันไม่ร่ำรวยสักทีเนี่ยนะครับก็เลยเกิดกับเรื่องของคำว่าอดทนอดกลั้นครับแต่ถ้าตำราต่างๆจะมองว่าเกิดอีกที่จะไปอีกที่นะครับแต่ผมมองว่าลายมือแบบนี้นะครับนะถือว่าโอกาสที่จะต้องกลับบ้านมันมีสูงอยู่นะครับเพราะเส้นชีวิตวกเข้าเนินนะครับ เขาเรียกว่าเข้าเนินครอบครัวนะโอเคนะครับฉะนั้น มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือในเรื่องของความขยันนะครับเส้นนี้ความขยันนะครับแต่การเคลื่อนไหวนะครับคำว่าเคลื่อนไหวเวลาเราทำอะไรก็ตามอยากให้เห็นผลนะเมื่อยังไม่ร่ำไม่รวยแล้วก็อยากให้ดิ้นให้มันได้นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาครับมือซ้ายเกี่ยวเรื่องของครอบครัวครับเรื่องของครอบครัวก็คือเราจะดูจากเนินนี่นะครับเนินครอบครัวเนินความรักเนี่ยนะ มันมีเส้นคุ้มครองอยู่ตรงนี้แล้วมีเส้นความรักวิ่งเข้าชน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 ชนแบบนี้ครับ แสดงว่าเส้นที่ชนแบบนี้ปัญหาก็คือในเรื่องของความรัก คำว่าความรักนะครับก็ต้องไปดูที่เส้นความรักด้วยนะครับเส้นความรักขาดเป็นกระท่อนกระแท่นเขาเรียกว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้าเกิดจะคิด เรื่องของครอบครัวเนี่ยมักจะเกิดการถกเถียงกันได้ง่ายนะครับคือพูดง่ายๆคือบางทีถ้าเกิดจะอาศัยพึ่งครอบครัวพึ่งความรักมากจนเกินไปตัวนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรนะครับนะเข้าใจนะดวงเราก็เลยกลายว่าเราต้องมีความขยันพูดง่ายๆคือก็ต้องทำด้วยเช่นกันนั่นเองครับ ต่อมานะครับเมื่อรู้เส้นที่หนึ่งที่สองแล้วนะครับเส้นนี้คือเส้นอะไรเส้นนี้เป็นเส้นสมองครับเป็นเส้นแห่งความคิดฉะนั้น ลายมือนี้นะครับมีทั้งเส้นความรักที่เขาเรียกว่าบางทีเส้นความรักขาดอาจจะเป็นเรื่องของความรักร้าวเกิดจากการที่เส้นสมองตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสั่งการให้เราเป็นคนที่คิดเร็วนะเขาเรียกว่าบางทีคำพูดเช่นกันครับลายมือแบบนี้ไม่ค่อยพูดหวานนะนะครับพูดอะไรก็ตามอาจจะไม่ได้คิดแต่เราพูดไปแล้วไม่ได้คิดก่อนพูดนะครับบางทีพูดไปแล้วบางทีอาจจะให้พูดไปแล้วค่อยมาขอโทษกันทีหลังก็ได้แล้วมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาในเรื่องของคู่ครองได้ง่ายนั่นเองครับไม่ถือว่ามีเส้นหย่าร้างแต่เป็นลักษณะของเส้นคู่ครองไม่ได้ดั่งใจบางทีคู่ครองอาจจะไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างคนละที่แบบนี้ก็ได้นะครับนะเข้าใจนะเอาเป็นว่าเรื่องของคู่ครองดวงนี้นะไม่ชัดเจนนะครับไม่ไม่ชัดเจนก็คืออาจจะมีการถกเถียงกันบ้างแต่ถ้าบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดจะอยู่กันตลอดชีวิตไหมเนี่ยอยู่ที่ตัวเราละนะครับแต่ลายมือนี้ไม่ถือว่ามีเส้นหย่าร้างแต่เป็นเส้นที่ถกเถียงกันบ่อยเกิดขึ้นหรือถกเถียงเรื่องของการเงินถกเถียงในเรื่องของการหาอย่างนี้ก็ได้นะครับบางทีเราอาจจะใจร้อนอยากจะได้เงินให้ไวอยากจะร่ำจะรวยแต่บางทีแฟนก็อาจจะเป็นคนที่เอ้ยไปช้าๆเถอะไม่ต้องไปเร่งอะไรมากแล้ว กลายเป็นว่าความคิดเป็นส่วนทางกันเท่านั้นเองนะครับนะไม่ได้เป็นลักษณะแบบกรณีที่เสียหายอะไรมากมาย ต่อมาครับทีนี้เส้นวาสนาครับเขาจะมีเส้นวาสนาที่ขึ้นไปจากเนินจันทร์ทั้งสองเส้นครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเส้นวาสนาเดินทางนะครับแบบนี้เส้นวาสนาเดินทางนะมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยวาสนาเดินทางอาจจะมีเส้นวาสนาเดินทางบางทีก็คือถ้าเกิดอยู่บ้านตัวเองแล้วนะครับถ้าเกิดอยู่บ้านแล้วมันจะออกไปทำมาหากินนอกบ้านแล้วมันถึงจะได้เงินนะครับแต่ที่นี้เส้นวาสนาเส้นนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วมาหยุดอยู่ตรงกลางมือเขาเรียกว่าเส้นวาสนาเส้นนี้จากช่วงนี้นะครับตรงนี้อายุนี้นะครับยังไม่สำเร็จหรือการอุปถัมภ์ต่างๆครับเวลาเราจะพึ่งใครก็ตามนะเป็นลายมือที่เป็นเส้นวาสนาที่ขึ้นมาแล้วมาหยุดอยู่ใต้กลางมือแบบนี้ กลายเป็นว่ามันไม่ค่อยจะสำเร็จก็คือพึ่งได้เป็นครั้งคราวเท่านั้นนะ ส่วนต่อมาครับเส้นวาสนาเมื่อเส้นสองเส้นนี้หยุดนะครับเมื่อเส้นสองนี้หยุดตรงกลางมือเนี่ยเส้นนี้ครับมันหยุดตรงกลางมือแล้วมีเส้นวาสนาเส้นใหม่ต่อขึ้นไปอีกแล้วมาชนกับเส้นใจเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นในลายมือนี้ถือว่าคำถามแรกเขาบอกว่าอยากจะเก็บเงินสักก้อนแล้วไปทำธุรกิจของตัวเองบ้าง นะใช้แบบนี้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดทำธุรกิจตัวเองในมือซ้ายนะครับตัวนี้ถ้าเกิดคะแนนเต็มสิบตัวนี้ผมให้แค่หกเองนะครับย้ำนะเป็นให้แค่หกเกินครึ่งอยู่แต่ไม่ถือว่าเด่นมากนะเข้าใจนะครับ ไปดูต่อมา ดูต่อมาไปดูที่ ช่วงอายุของเขาที่ ไปในมือขวาพูดผิดนะครับ ฉะนั้นในมือขวาเนี่ยนะครับเส้นวาสนามันเด่นกว่ามือซ้ายนะเส้นวาสนาในมือขวาเกิดเส้นนี้ครับเกิดขึ้นจากด้านล่าง ขึ้นไปตรงนี้ครับแล้วหยุดก่อนเมื่อหยุดก่อนแล้วมีเส้นวาสนาเส้นใหม่ต่อขึ้นแล้วไปชนแล้วไปต่อแบบนี้ครับฉะนั้น เส้นวาสนาดูจากแนวของเส้นเนี่ยในมือขวาเนี่ยนะครับเป็นวาสนาแห่งการเดินทางบางทีบางท่านทำงานต่างประเทศหรือทำงานจากที่อื่นๆอย่างนี้ก็ได้นะครับย้ำนะ ในดวงนี้เส้นวาสนาในมือขวาดีกว่ามือซ้ายฉะนั้นถ้าหากจะทำธุรกิจส่วนตัวของเราแล้วนะครับถือว่าในมือขวาเด่นกว่าก็คือพูดง่ายๆคือเราทำเกี่ยวกับเรื่องของคำว่างานประจำ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าจะทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก่อนนะครับ ลายมือนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงคือช่วงเส้นวาสนาเกิดขึ้นตีคู่สองเส้นนี้นะครับแต่เกิดในมือขวานะนะครับเกิดในมือขวาก็ถือว่า เรา ถ้าเกิดเอาแบบดูแบบไม่เอาใจดีกว่านะครับผมไม่เคยดูแบบกรณีแบบไปเชียร์ในเรื่องของการดูผมดูแบบแนวที่มันตรงๆแต่มีกำลังใจนะครับไม่ได้พูดให้เสียหายนะนะครับ ฉะนั้นลายมือนี้นะครับในมือขวาเนี่ยเส้นอุปกรณ์ของเส้นทั้งมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้น จิตใจครับขึ้นเนินพฤหัสนะครับขึ้นเนินฉะนั้นเส้นนี้เป็นรูปแบบของคำว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเรื่องของการงานได้ดีนะครับนะเส้นนี้ก็เราเป็นเส้นใจดีก็ว่ากันไปมีคุณธรรมในเรื่องของการงานก็ว่ากันไปนะครับนะคำว่าเรื่องของอารมณ์ต่างๆนะครับเส้นจิตใจเส้นนี้ในมือขวาเป็นคนทำงานที่ ขึ้นเนินพฤหัสมีความซื่อสัตย์ในเรื่องของอาชีพนั้นๆนะครับแม้กระทั่งงานที่เราทำนะ สองต่อมาครับเส้นสมองเส้นสมองเส้นนี้นะครับในมือซ้ายเนี่ยขาดก่อนแล้วก็มาต่ออีกเส้นหนึ่ง ฉะนั้นถึงขาดแต่ก็ยังดีที่มีเส้นพยายามต่อเข้ามาอีกนะครับเขาเรียกว่าเส้นสมองในมือขวาเนี่ยถ้าเกิดเรื่องของการงานเนี่ยมันเด่นกว่านะครับมันเด่นกว่านะก็คือมีความ ยืดหยุ่นนะครับไม่ไม่ได้ตัดสินใจเร็วนะมากเกินไปนะครับ ส่วนต่อมาครับมือขวายิ่งดีเลยนะครับมีเส้นชีวิตที่คมยาวนะครับเอาละนะครับคมยาวแบบนี้เขาเรียกว่าความอดทนอดกลั้นในการรับจ้างสูง นะครับแล้วอีกเส้นนี้ก็คืออันนี้เส้นคุ้มครองครับเส้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาคุ้มครองนะเขาเรียกว่าถ้าเกิดทำงานเนี่ยคุณจะมีแรงสนับสนุนดีกว่าธุรกิจส่วนตัวย้ำนะครับ ในมือนี้คำถามแรกเขาบอกว่า อยากได้ไปทำธุรกิจส่วนตัวเมื่อไหร่จะได้ทำธุรกิจส่วนตัวจะเก็บเงินสักก้อนฉะนั้นย้ำนะในดวงนี้เทียบระหว่างซ้ายกับขวาถ้าเกิดเวลาผมดูเนี่ยนะครับส่วนมากสถิติเนี่ยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดลายมือซ้ายกับมือขวาต่างกันแบบนี้ขวาถ้าเกิดให้คะแนนนะครับพูดให้คะแนนก่อน เมื่อกี้ข้างซ้ายผมให้สิบ หกเต็มสิบเท่านั้นนะครับแต่ข้างขวาทำงานเกี่ยวเรื่องของการรับจ้างนะครับ ไปอยู่ที่แปดเต็มสิบครับฉะนั้น ถ้าเกิดคุณจะทำจริงๆนะครับควรทำในรูปแบบของคำว่าควรที่จะทำงานประจำควบคู่ไปด้วยอย่าไปทิ้งงานประจำโดยเด็ดขาดก่อนที่จะทำนะครับพูดง่ายๆคือต้องมีงานที่มีสำรองมีมีอาชีพที่มั่นคงก่อนนะครับเออแล้วเราไปทำธุรกิจของเราแล้วค่อยไปขยับขยายเอานะเข้าใจนะเพราะอะไรครับเพราะมือซ้ายด้านซ้ายเนี่ยด้านข้างเนี่ยครับตรงนี้นะครับตัวนะกลับไปที่ด้านซ้าย ฉะนั้นด้านซ้ายเขาบอกว่าวาสนาของคนมันเกิดขึ้นสองเส้นแบบนี้นะครับเนี่ยแต่สองเส้นนี้หยุดอยู่ใต้ความคิดทั้งหมดเลยคือเส้นนี้ครับเส้นสมองที่ออกแนวทางที่ตัดสินใจค่อนข้างที่จะไวเนี่ยนะ ไวก็คือพอคิดแล้วอยากจะทำแล้วมีเส้นในมือซ้ายเนี่ยครับในส่วนนี้เวลาเราทำแล้วเวลามันไม่สำเร็จเนี่ยเรามีโอกาสที่อยากจะย้ายนะครับ เรามีโอกาสที่อยากจะย้ายหรือพอทำนิดๆหน่อยๆนะครับความอดทนอดกลั้นเรามันน้อย แล้วให้สังเกตเส้นนี้ครับเส้นใจที่มันขาดกระท่อนกระแท่นมันต่างจากมือขวานะครับมันต่างแบบนี้หมายถึงว่า เวลาเราทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยพอมันไปทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจนะครับเรามีทั้งเส้น เขาเรียกว่าเวลาอยากทำอยากทำมากๆแต่เวลาอยากเลิกจะเลิกให้ไวแล้วต่อมาความคิดของเราครับเช่นกันครับเราไม่ได้วางแผนอะไรมากมายนะเข้าใจนะครับแล้วพอไม่วางแผนมากมายเส้นวาสนาดันมาหยุดอยู่ตรงกลางคำว่าหยุดก็คือมีโอกาสขาดทุนหรือไปไม่รอดสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะทำจริงๆเราก็ควรที่จะมีงานประจำทำแล้วก็ค่อย นะแล้วค่อยอันนั้นนะครับเราเราก็ทำธุรกิจส่วนตัวพอธุรกิจของเรามันไปได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะเข้าใจนะครับฉะนั้นในลายมือนี้ก็เลยกล่าวว่าเมื่อคุณไปทำอะไรก็ตามนะครับเมื่อไม่ได้ดั่งใจแล้วมันก็จะกลายเป็นเราจะมีความใจร้อนในเรื่องของความรักก็คือบางทีถ้าเกิดไปทำแล้วแฟนก็ไม่ได้ดั่งใจไม่ช่วยอะไรเลยหรือบางทีเขาห้ามแล้วเราก็ไม่ฟังอย่างนี้เกิดการถกเถียงกันได้ง่ายนะครับแนะนำนิดหนึ่งนะแล้วก็จะกลายเป็นเส้นที่เรามีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้ง่ายนะครับเส้นก็เลยชนอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ นะเคลียร์นะครับนี่คือในเรื่องของชะตานะฉะนั้นพูดถึงเรื่องชะตาอาชีพลายมือนี้ทำธุรกิจ ของตัวเองเป็นรองการทำงานรับจ้างนะเข้าใจนะครับ ทีนี้คำถามที่สองเขาถามว่าเขาเมื่อไหร่เขาจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่เขาจะได้ทำธุรกิจของตัวเองสักทีจริงๆเขาอยากทำนะครับแล้วเมื่อไหร่จะได้ย้ายนะครับฉะนั้นเมื่อไหร่จะได้ย้ายดีกว่านะครับผมก็จำคำถามไม่ได้นะเอาละนะครับไปดูที่ในมือขวาบ้างนะครับ ฉะนั้นในมือขวาเมื่อไหร่จะได้ย้ายและตอนนี้นะครับทำไมมันถึงตกงานและถ้าเกิดตกงานแล้วจะได้งานใหม่เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตกงานมาได้สองเดือนแล้วเนี่ยนะครับดูนะ ฉะนั้นระบบเมทริกของเรานะครับดูจากมือขวางานการรับจ้างอยู่ที่มือขวาครับ ฉะนั้นระบบเมทริกของเราเราจะใช้มืออมีการวัดนะครับเราจะวัดแบบนี้นี่ จริงๆถ้าเกิดบอกว่ารายละเอียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมจะดูวัดที่สำนักงานจะวัดแบบนี้ครับจากข้อมือขึ้นมาเนี่ยนะครับจะรู้ว่าจากหนึ่งปีสองปีสามปีขึ้นมาเรื่อยๆครับหนึ่งมิลลิเมตรต่อปีนะครับมันก็จะมาตกอยู่กลางๆมือละสามสิบสี่ สามสิบสามย่างสามสิบสี่อยู่ประมาณกลางๆมือนี้นะ แต่ตอนนี้มันมันละเอียดนะครับเพราะเป็นมิลลิเมตรนะนะครับแต่ทีนี้เราก็ไปดูที่ในลายมือจริงนะครับเมื่อกี้ครับนี่ ฉะนั้นจุดอายุของเขาเนี่ยนะครับที่ผมทำเนี่ยผมจะชี้มาที่เส้นจะเริ่ม นะครับคิดจากการความอายุเนี่ยเป็นแค่คร่าวๆนะครับผมแค่กะนะผมไม่ได้วัดเหมือนเมื่อกี้นะเพราะวัดไม่ได้นะครับเพราะมือจริงวัดไม่ได้ฉะนั้นก็จะวัดจากหนึ่งปีสองปีขึ้นไปเรื่อยๆครับแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้ต่อมานะครับช่วงอายุของเขาตอนนี้อายุสามสิบสามย่างสามสิบสี่ดูให้ดีนะครับอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะอยู่ประมาณนี้ก่อนฉะนั้นในดวงนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นนะเดี๋ยวผมขอลดตรงนี้ลงไป ให้ตรงนี้ก่อนให้เห็นตรงนี้ไว้ก่อนแค่นี้พอในแค่นี้ครับนี่ผมกะจุดอายุเขาอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นงานของเขาเนี่ยนะครับถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยนะ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่คือเส้นวาสนาเส้นวาสนาเกิดขึ้นจางๆมาแบบนี้ครับเนี่ยตรงนี้แล้วอยู่ดีๆเส้นวาสนาจากตรงนี้มันเริ่มหมดไปแล้วครับมันหมดถือว่ามันหดหายนะเดี๋ยวขอขยับไปภาพไปนะครับนี่ ฉะนั้นลายมือนี้มันมีเส้นตัดครับเส้นตัดคืออุปสรรคการงานคือเส้นนี้ เห็นไหมครับมันวิ่งก็ตัดเส้นวาสนาแล้วเส้นวาสนาทำมุมเป็นลักษณะของตัว A กับความคิดแบบนี้ครับเปรียบเสมือน คุณขับรถมาถึงตรงนี้นะครับให้นึกถึงเส้นสีฟ้าเป็นถนนละกันนะครับเป็นถนนแล้ววิ่งมาแล้วมันมันมาชนปัญหาก็คือปัญหาคืออะไร คือเส้นความคิดครับมันขวางทางเป็นลักษณะเหมือนเหมือนอะไรครับ เป็นลักษณะเหมือนถนนเส้นหนึ่งนะ นะ เป็นลักษณะของเส้นนะครับ ถนนเป็นเหมือนถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับวิ่งเข้าไปชนนะครับครับตัวนี้แล้วมันไปต่อไม่ได้ฉะนั้นถนนเส้นนี้ก็เลยกลายว่าต้องรอการเคว้งคว้างอยู่นะเคว้งคว้างอยู่มาถ้าเกิดพูดง่ายคือ ในมือขวางเขาถ้าเกิดทำงานอะไรก็ตามในดวงแบบนี้ช่วงอายุนี้ถึงอายุหน้าพูดง่ายคือปีหกแปดด้วยปีหนึ่งนะครับ งานอะไรก็ตามถ้าเกิดมีใครชวนไปทำอะไรหรืองานอะไรก็ควรทำเป็นแบบฟรีสไตล์ไปก่อนหรือเป็นงานรับจ้างที่ยังไม่ ต้องอาศัยไอ้เขาเรียกว่าอย่าอาจจะยังพูดง่ายคือความหมายผมก็คือมีงานอะไรเอาไปก่อนนะครับทำไปก่อนแต่หลังจากนั้นแล้วนะครับหลังจากนั้นแล้วนะประมาณสักเผื่อๆไว้เลยประมาณสักกลางปีหน้าหรือประมาณสักหลังเมษาเนี่ย แล้วเส้นวาสนาเส้นนี้จะแตกช่อขึ้นครับ จะแตกช่อขึ้นแบบนี้แล้วเกิดเส้น อาทิตย์เกิดขึ้นพร้อมกันขึ้นแบบนี้ฉะนั้น เด่นอยู่ที่ช่วงอายุนี้พูดง่ายๆคือลายมือนี้ถ้าเกิดผมกะไม่ผิดนะครับตรงนี้จะต้องผ่านช่วงอายุประมาณสามสิบห้า นะสามสิบสี่กว่าๆเนี่ยอาจจะเป็นรอยต่อนะครับสามสิบสามต่อสามสิบสี่เนี่ยพอสามสิบสี่จะต่อสามสิบห้าเริ่มนะครับเริ่มขยับแล้วนะครับเพราะตอนนี้ถ้าเกิดผมชี้ไปแบบนี้เส้นการงานของเขานะแตกขึ้นพร้อมๆกันสามเส้นครับหนึ่ง สอง สาม เอาละครับแต่ตอนนี้จุดอายุของเขาคือเส้นตัดนะครับปีนี้เป็นเส้นตัดฉะนั้นข้อแรกนะครับย้ำนะสิ่งที่ห้ามปีนี้เป็นปีแห่งการมีปัญหาเรื่องของการงานข้อแรกนะนะครับมีปัญหาเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่เกิดเราออกงานแล้วบางทีเราบอกว่าอยากจะไปลงทุนนู่นนี่นั่นนะลงทุนนั่นไอ้นี่ไอ้นี่ก่อนมันมีโอกาสที่เราจะขาดทุนสูงนะครับเข้าใจนะนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือหางานที่ อันไหนก็ตามอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่เอาไปก่อนนะครับแต่ประมาณสักกลางปีหน้าค่อยว่ากันหรือประมาณสักหลังสงกรานต์ไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนะครับลายมือไอ้วันเดือนปีเข้าไปเกี่ยวข้องย้ำนะครับดวงนี้เรื่องของการงานเนี่ยจะเด่นฉะนั้นคำว่าจะเด่นหมายถึงว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเกิดภาระเรื่องของการงานเกิดขึ้นสามงานขึ้นไปนะผมทีนี้พอเกิดกะไม่ผิดเนี่ยนะครับก็คือในช่วงอายุประมาณสักสามสิบห้านะประมาณสามสิบห้า สามสี่เนี่ยมักจะเป็นรอยต่ออยู่นะเข้าใจนะครับอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งลงทุนนะครับ อย่าเพิ่งลงทุน แล้วต่อมาครับ มาดูด้านนี้ซึ่งด้านนี้ถ้าเกิดผมวัดมาเช่นกันครับตอนนี้จุดยุบของเขาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ ดูจากเส้นครับฉะนั้นเส้นนี้มันเป็นเส้นลักษณะของคำว่าเส้นวาสนาหยุดนะครับแล้วมีเส้นวาสนาทำมุมมาใหม่แล้วเป็นลักษณะของตัว A เห็นไหมครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ แล้วเส้นวาสนาเส้นนี้วิ่งขึ้นไปแล้วจะไปหยุดต่อในช่วงนี้ฉะนั้นจุดคำถามของเขาเขาบอกว่าเมื่อไหร่เขามีโอกาสที่จะได้ไปทำหรือธุรกิจที่มีการย้ายฉะนั้นจุดนี้คือจุดย้ายแท้นะครับตัวนี้เป็นจุดย้ายแท้ช่วงนั้นอายุประมาณเผื่อๆเลยครับประมาณสักสามสิบแปดนะครับประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้าเนี่ยตรงนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะกลับเขาว่าเขาจะย้ายกลับบ้านเนี่ยนะครับฉะนั้นตอนนี้ถึงจะกลับไปเดี๋ยวก็กลับมานะครับนะเข้าใจนะเพราะตอนนี้ยังมีความดิ้นรนอยู่เส้นถนนในการงานยังขาดเป็นไอ้เส้นถนนเรื่องของชีวิตยังขาดกระท่อนกระแท่นอยู่ใช่ไหมครับฉะนั้นดวงนี้เมื่อนะครับเมื่อถึงตรงนี้แล้วมันจะเกิดการย้ายนะครับการย้ายจะเกิดตรงนี้ ฉะนั้นปีนี้ก็ไม่แน่ครับฉะนั้นฝากไว้นิดหนึ่งถ้าเกิดผมมัดไม่ผิดนะนะครับช่วงอายุของคุณมีโอกาสที่จะต้องไปทำงานกับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องที่คุณรู้จักครับนะเข้าใจนะครับฉะนั้นเป็นปีแห่งการไม่เหมาะที่จะเลือกงาน เป็นปีแห่งการไม่เหมาะที่จะเลือกงานก็คือมาดูจากตัวเลขครับเห็นไหมครับฉะนั้นในตารางนี้นะครับถ้าเทียบกับลายมือของคุณเมื่อกี้ครับปีนี้นะครับสิ่งที่เครื่องหมายที่ผมใส่หันหัวคว่ำไปแบบนี้ปีนี้เป็นปีแห่งการอุปสรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินไม่ว่าจะตำแหน่งการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินปีนี้ตกปีเหนื่อยครับอายุสามสิบสามย่างสามสิบสี่นะเขาเรียกว่าเพราะเขาปีนไปลงที่อรินะครับอริก็คือมีปัญหามากนั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดทำงานที่ไหนก็ตามปีแบบนี้ผมต้องบอกว่าอย่าไปมองว่าตำแหน่งเราเคยได้แบบนั้นตำแหน่งเราเคยได้แบบนี้เงินเดือนเราฉะนั้น เหนื่อยกับการงานเหนื่อยกับการเงินแต่ปีนี้ข้อเด่นคือนะครับปีนี้ข้อเด่นคือคุณจะได้รับงานใหม่ก็จริงแต่งานถ้าสมมติว่าเป็นคนโรงงานนะครับย้ำนะครับถ้าทำงานรูปแบบของคำว่าสาวโรงงานหรือสาวออฟฟิศปีแบบนี้เด่นอยู่ที่งานพวกงานด้านบริการนะครับงานด้านบริการนะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารนะครับโรงแรมร้านอาหารนะเข้าใจไหมครับงานด้านบริการต่างๆฉะนั้นทำไปก่อนนะครับปีนี้ให้ทำไปก่อนแล้วปีหน้านะครับอายุสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าของคุณนะครับดูจากลายมือแล้ววันเดือนปีจะตรงคล้ายๆกันก็คืออายุสามสิบสี่ สามสิบห้านะครับดวงดวงนี้เกิดช่วงประมาณเดือนสิงหา นะเพราะเขาลาลาเผื่อๆเลยก็คือนู่นแหละครับประมาณกลางปีนะกลางปีหกแปดนะครับนะฝากไว้นะแต่ถ้าเกิดคุณจะหางานหรือจะทำงานนะครับประมาณสักมกรานี้นะประมาณสักมกรานี้นะครับ จะมีเรื่องของเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องคนที่เคยรู้จักนะครับนะเข้าใจนะให้ไปทำงานกับเขาฉะนั้นเส้นลายมือเกิดการย้ายครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเรื่องของสถานที่หรืองานที่เราอยู่อาจจะไกลกันไปนิดนึงกับที่เราพักนะเข้าใจนะครับแต่ดวงนี้ต้องบอกว่านะครับตกงานเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเราไม่เลือกงานนะครับทีนี้นะถ้าเกิดไม่เลือกงานคุณก็สามารถทำต่อได้นะครับทีนี้ผมก็ลุ้นแล้วว่าอยากให้ไอ้เส้นนี้นะครับที่ผมวัดเนี่ยจริงๆผมน่าจะอยู่ตรงนี้หรือจะต่ำตรงนี้ถ้าต่ำตรงนี้จะรอนานหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปตรงนี้แล้วก็อาจจะรอไม่นานเพราะในอนาคตปีถึงสองปีข้างหน้างานของคุณจะเกิดการขึ้นพร้อมๆกันสามเส้นครับ คำว่าเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นด้วยกันสามเส้นหมายถึงว่าคุณจะต้องมีรับหน้าที่เกิดการขยายงาน เกิดขึ้น นะโอเคนะครับฉะนั้นฝากไว้นิดนึงฉะนั้นตอนนี้การงานของคุณจะเกิดการปรับงานคือคนทำงานนะครับปีนี้มันจะเหนื่อยกับการงานเสมอถ้าเกิดเส้นแบบนี้ครับถ้าเกิดเส้นเป็นลักษณะสีดำๆตัดขวางแบบนี้ แล้ววาสนาวิ่งเข้าไปในลักษณะของวิ่งเข้าไปชนกับสี่แยกแบบนี้นะครับมันมีปัญหาแน่ๆแต่มันก็ไม่ถือว่าอุ้ยมันตายแน่ๆเลยเอาตัวไม่รอดไม่นะครับในดวงนี้ถือว่าการงานการเงินนะครับปีนี้คุณจะเหนื่อย คนทำงานอยู่ก็จะต้องมีโอกาสที่จะตกงานซึ่งเขาออกงานมาแล้วนะครับก็มีปัญหาตกงานละแต่ต้นปีนะครับของคุณจะมีเรื่องงานที่อาจจะไม่ใช่แผนกที่เราเคยทำย้ำนะครับผมจะพูดแบบว่างานที่คุณเคยทำอาจจะไม่ได้ทำเราต้องไปทำรูปแบบของงานที่อาจไม่ถนัดแต่มันก็ให้เงินได้เช่นกันนะแต่ปีนี้การใช้จ่ายต่างๆย้ำนะครับการใช้จ่ายต่างๆในดวงของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับภาระหนี้สินปีนี้จะเครียดกับหนี้นะนะครับการเงินและหนี้สินปีนี้จะเกิดขึ้นนะครับดูก็ถือว่าค่อยๆเคลียร์นะครับค่อยๆเคลียร์แล้วค่อยๆไต่ไปแล้วในดวงของคุณหลังจากเมื่อจุดอายุของคุณสามห้า สามหกขึ้นไปแล้วนะครับเส้นนี้เส้นความรุ่งเรืองของการงานตัวนี้มันจะมาต่อแต่นะครับผมก็ยังย้ำว่าในเรื่องของอาชีพที่คุณทำไม่เหมาะที่จะไปทำธุรกิจของตัวเองเลยนะถ้าจะทำจริงๆคุณต้องมีงานที่เป็นมั่นคงก่อนแล้วค่อยทำเสริมไปฉะนั้นดวงนี้ควรเอางานประจำนำหน้าแล้วธุรกิจของเราเป็นตัวเสริมย้ำนะครับไม่ใช่ทำงานของตัวเองแล้วไปเอางานประจำเป็นเสริมนะดวงนี้ต้องพึ่งงานประจำแล้วเอาธุรกิจเสริมครับฉะนั้นธุรกิจเสริมก็รูปแบบที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากไปแบบนี้นะเข้าใจนะครับฉะนั้นลายมือนี้ก็ถือว่าดูให้ประมาณนี้ก็พอนะครับถือว่าในดวงนี้ปีนี้นะครับตกปีเหนื่อยนะแต่เขาเรียกว่าประมาณต้นปีไปปลายหรือกลางกลางเดือนปีหน้าเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีใครชวนหรือให้คุณถามไถ่นะครับถามคนที่เขาเคยรู้จักถามคนเป็นเพื่อนที่ร่วมงานกับคุณที่เคยแล้วเขาจะแนะนำให้งานให้คุณ นะเข้าใจนะนะครับ ตรงนี้เอาละนะตรงนี้ทีนี้ฝากไว้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ในเรื่องของการดูลายมือนะ ที่ถ้าเกิดจะดูแบบละเอียดคือตอบโต้คุยกับผมเลยเนี่ยนะครับ การดูที่สำนักงานนะครับอยู่รังสิตนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับก่อนปีใหม่เนี่ยครับก็คือจะเข้าหลังจากปีใหม่ก็นู่นนะครับ ประมาณวันที่สิบเลยสิบมกราคมที่เข้านะครับ ฉะนั้นดูลายมือนะครับละเอียดอยู่ห้าเก้าเก้านะครับเราจะดูสองตำรานะแบบเมื่อกี้นะครับ แต่เราจะมีการวัดมือพิมพ์มือด้วยนะอันนี้ถือว่าละเอียดนะครับ คุยกับผมหนึ่งชั่วโมงนะครับ ดูสองตำราในราคาเดียวครับสำนักงานอยู่ที่รังสิตคลองสอง ส่วนต่อมาครับอันนี้ครับดูแบบออนไลน์หรือเป็นซูมครับเป็นแบบโทรคุยกับผม หรือคุยกันแบบนี้เลยครับ แต่อันนี้มันกันได้การโทรคุย แต่จะเห็นภาพผมแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็โทรคุยกันอันนี้นะครับดูแบบออนไลน์ได้ครับ ค่าครูอยู่ที่สี่เก้าเก้า แต่ละเอียดความละเอียดมันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นค่าครูจะต่างกันนะครับ สี่เก้าเก้า กับ ห้าเก้าเก้า นะถ้าสำนักงานละเอียดกว่านั่นเองครับ ค่าครูก็จะสูงหน่อยนะตอนตัวนี้ที่ผมลดลงให้เพราะว่ามันอาจจะไม่เป๊ะเพราะเมื่อกี้อย่างเห็นเมื่อกี้ครับผมทำให้เห็นตัวอย่างแค่นี้นะครับ มันหยุดนะก็คือเส้นมันมันหยุดตรงไหนนะครับ เราเราวาดไว้วาดไว้ไม่ได้แค่ชัดเจน ฉะนั้นลายมือนี้ก็เลยกล่าวว่าหนึ่งนะครับสรุปกลับไปที่กลับไปที่ลายมือนะฉะนั้นลายมือนี้สรุปก็คือเป็นลายมือที่นะครับอยู่ไม่ติดบ้านนะครับชะตาของเขาก็คือเป็นดวงที่อยู่ไม่ติดบ้าน นี่ครับเป็นดวงที่ไม่ติดบ้านเส้นนะครับขาดออกจากถิ่นฐานตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าช่วงประมาณสักอายุสักสี่สิบกว่าๆนะถึงควรที่จะกลับนะครับเส้นในดวงนี้ถือว่าไม่อยู่ติดบ้านเส้นวาสนาขาดเป็นท่อนๆนะครับเป็นอยู่ท่อนๆนะครับเป็นการดิ้นรนหาเงินหาทองนะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีแผนที่จะไปต่างประเทศไปทำงานที่ต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปยังไม่ได้ห้ามนะครับในส่วนนี้นะนี่คือในส่วนที่โดยดวงของคุณนะ แต่มือซ้ายไม่ได้นำที่จะทำธุรกิจเลยนะ เอานะครับคำถามของเขาก็ผมก็จะตอบประมาณวันนี้ครับฉะนั้นสิ่งที่เขาถามว่าเมื่อไหร่จะได้ไปทำจะเก็บเงินสักก้อนไปทำธุรกิจนะครับในส่วนที่จริงๆอ่ะนะครับในความความเป็นจริงนะ อ่ะ ผมก็ สนับสนุนทุกคนแหละนะครับอยากให้คนมีกำลังใจอยากทุกให้คนได้ดีนะครับแต่นี่คือหน้าที่ของเรานะครับก็คือผมเป็นหมอดูเนี่ยผมจะพูดเรื่องของคำว่าผมจะต้องกันนะครับกันในรูปแบบของคำว่าไม่อยากให้ลูกดวงของผมนะที่ผมที่ผมสัมผัสกับผมเนี่ยนะครับอยากให้เขากลัวให้เขา ขาดทุนหรือเสียหายฉะนั้นเส้นวาสนามันบอกอยู่แล้วครับว่าเราทำอะไรจะง่ายหรือยากฉะนั้นเส้นวาสนาของเขาถ้าเกิดมันบรรลุแล้วมันจมอยู่กลางแบบนี้ครับทำแล้วดิ้นรนขนาดไหนก็ตามถ้าเกิดเราทุนเหมือนว่าได้เงินมาสักก้อนหนึ่งบางคนได้เงินมาสักแสนหนึ่งอย่างนี้ครับไปลงทุนก็หมดแล้วพอได้อีกก็มากลายว่าเส้นนี้แสนหนึ่งหมดอพอแสนนี้ก็หมดแสนหนึ่งก็หมดกลายเป็นถ้าพอเห็นเนี่ยถ้าเกิดลงไปจะลงไปสามครั้งเลยนะครับมันจะเสียหายได้นะเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดรูปแบบเส้นนี้มันจะไม่ใช่กลายเป็นลงถ้าเกิดเราไม่ลงทุนมันจะกลายเป็นเส้นย้ายที่อยู่แทนนะเข้าใจนะครับฉะนั้นก็แนะนำไว้นิดนึงนะส่วนเรื่องของความรักเช่นกันครับการที่คุยกันก็นะอาจจะเป็นความคิดไม่เห็นไม่ตรงกันเท่านั้นเองนะครับไม่มีเส้นหย่าร้างนะครับก็คงคุยกัน ถกเถียงกันบ้างในเรื่องของการเงินฉะนั้นฝากไว้สุดท้ายนะครับมือนี้นะเรื่องของการงานปีหกแปดนะครับประคองไปก่อนนะ โอเคนะครับดูให้ประมาณนี้แหละนะก็ก็ก็ถือว่าเป็นผมไม่ได้คิดค่าไอ้เงินอะไรนะครับเป็นแค่ทำให้น้องเขานะครับซึ่งเมื่อกี้มันเก็บตกจากไลฟ์สดมานั่นเองนะครับก็เลยทำให้นะโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและครับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มดูลายมือฟรีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ